เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราท่องจำกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปก็ได้นะครับ วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องโกหกคำโตที่ลิ้นของเราเนี่ยบอกเล่ากันมานานเป็นร้อยปีเลย เอาละครับ ลองดูภาพนี้ คุ้นๆกันไหมครับ แผนที่ลิ้นในตำนานเลยนะเนี่ยที่คุณครูเคยสอนแล้วว่าปลายลิ้นรับรสหวานนะ ข้างๆ รับเปรี้ยวกับเค็ม แล้วก็โคนลิ้นสุดเลยไว้รับรสขม โอ้โห เราต่างก็เคยท่องจำภาพนี้ไปสอบกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่ครับคือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย แผนที่ที่เราเห็นแล้วก็ท่องกันมาเป็นนกแก้วนกขุนทองเนี่ยมันผิดครับ ผิดทั้งหมดเลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ สิ่งที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ยมันคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เลยนะ ที่ส่งต่อกันมาเกือบศตวรรษเลยทีเดียว โอเค ในเมื่อแผนที่นั้นมันผิด แล้วความจริงของการรับรสมันเป็นยังไงกันแน่ล่ะ ลิ้นของเราทำงานยังไงกันแน่ เอาละครับ เรามาไขความลับนี้ไปพร้อมๆกันเลย เรามาลองทดลองง่ายๆด้วยกันก่อนเลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับ แค่ใช้จินตนาการล้วนๆ คือตามทฤษฎีเก่า ปลายลิ้นจะรับรสหวานได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามนะว่าเราเอาเกลือไปแตะที่ปลายลิ้น รู้สึกเค็มไหมครับ แน่นอนว่ารู้สึก หรือลองนึกภาพช็อกโกแลตที่กำลังละลายในปากสิครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของลิ้น เราก็ยังรับรู้ถึงรสหวานของมันได้อยู่ดี ใช่ไหมล่ะครับ และนี่คือข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ความจริงก็คือว่าเราสามารถรับรสหวาน เค็ม เปรี้ยว และขมได้ในทุกๆ ส่วนของลิ้นเลยครับ ไม่มีการแบ่งโซนที่ชัดเจนแบบในแผนที่เก่าเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วมันทำงานได้ยังไงล่ะคำตอบมันอยู่ที่ตุ่มรับรสหรือที่เรียกว่า Taste Buds นี่แหละครับ บนลิ้นของเราเนี่ยมีตุ่มเล็กๆ พวกนี้อยู่เป็นหมื่นๆตุ่มเลยนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ตุ่มแต่ละตุ่มเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรับรสชาติใดรสชาติหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ทั้งหมดทำงานร่วมกันเป็นระบบที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย โอ้โห สไลด์นี้มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆครับ เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพตุ่มรับรสหนึ่งตุ่มเนี่ยเหมือนกับทีมฟุตบอลหนึ่งทีมเลยครับ คือในทีมฟุตบอลเนี่ยไม่ได้มีแค่กองหน้าไว้ทำประตูอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่มันต้องมีผู้เล่นครบทุกตำแหน่งเลย ทั้งเซลล์ที่รับรสหวาน เค็ม เปรี้ยว ขม ดังนั้นทุกพื้นที่บนลิ้นที่มีตุ่มรับรสก็เหมือนมีทีมที่พร้อมลงแข่งรับทุกรสชาติได้ทันทีเลยครับ นอกจากเรื่องการแบ่งโซนที่ผิดไปแล้วเนี่ยนะครับ แผนที่เก่ายังขาดข้อมูลสำคัญมาก ๆ ไปอีกอย่าง นั่นก็คือรสชาติที่ 5 ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ นั่นก็คือรสอูมามินั่นเองครับ อูมามิก็คือรสกลมกล่อมหรือที่บ้านเราชอบเรียกว่ารสนัวนี่แหละครับ เราจะเจอได้ในอาหารอย่างพวกชีสพาเมซาน เห็ดมะเขือเทศ หรือน้ำซุปกระดูกเข้มข้น และแน่นอนครับว่าเราสามารถรับรสอูมามิได้ทั่วทั้งลิ้นเหมือนกัน นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ตอกย้ำเข้าไปอีกว่า ทฤษฎีแบ่งโซนแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ถูกต้องจริง และนี่คืออีกหนึ่งความจริงที่น่าทึ่งมากๆครับ ไอสิ่งที่เราเรียกว่ารสชาติหรือ flavor จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากลิ้นนะครับ แต่มาจากจมูกของเราต่างหาก ลิ้นบอกเราได้แค่รสพื้นฐาน แต่จมูกนี่แหละที่บอกเราว่า เฮ้ย นี่กลิ่นกาแฟนะ นี่กลิ่นทุเรียนนะ ลองนึกถึงตอนเป็นหวัดคัดจมูกดูสิครับ อาหารจะจืดๆ ไม่มีรสชาติไปหมดเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือบทพิสูจน์ชั้นดีเลย แล้วตำนานที่มันผิดเพี้ยนขนาดเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง ทำไมความผิดพลาดง่ายๆ แบบนี้ถึงอยู่กับเรามาได้นานเป็นศตวรรษ เรามาสืบหาต้นตอของเรื่องนี้กันครับ สไลด์นี้โชว์ให้เห็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ ดูภาพด้านซ้ายก่อนนะ นี่คือข้อมูลวิจัยต้นฉบับเลยในปี 1901 ซึ่งจริงๆ แล้วมันแสดงแค่ว่าบางพื้นที่ของลิ้น อาจจะรับรสได้ไวกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง สังเกตนะครับว่าเป็นแค่กราฟที่มันซ้อนทับกันอยู่ ไม่ได้แบ่งแยกเลย แต่พอมาดูด้านขวา ซึ่งเป็นการตีความในปี 1942 โห มันกลับกลายเป็นการแบ่งเขตแดนชัดเจนหรือ hard zones ไปเลย นี่แหละครับคือจุดที่ข้อมูลมันตกหล่นระหว่างการแปลความ
แล้วใครล่ะที่เป็นคนทำให้เกิดความผิดพลาดนี้ เขาคือนักจิตวิทยาจากฮาร์วาร์ดครับ ชื่อว่า Edwin Boring คือเขาได้นำข้อมูลวิจัยภาษาเยอรมันมาแปลแล้วก็ตีความใหม่ แต่เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยครับ จากคำว่าความไวในการรับรสที่แตกต่างกันเล็กน้อย ดันกลายเป็นโซนที่รับรสได้เพียงอย่างเดียวไปซะงั้น และด้วยชื่อเสียงของตัวเขาเองบวกกับสถาบันฮาร์วาร์ด การตีความที่ผิดๆนี้ก็เลยถูกนำไปใช้อ้างอิง แล้วก็สอนต่อๆกันไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเลยครับ
และทำไมเรื่องโกหกนี้ถึงได้ติดอยู่ในตำราเรียนมานานขนาดนี้ได้ล่ะ มันมีเหตุผลหลักๆอยู่ 2 ข้อครับ 1 คือมันมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมากๆ อย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และ 2 คือรูปภาพที่ดูง่ายๆ แบบนี้เนี่ย มันสอนง่ายและจำง่ายมากๆสำหรับเด็กๆทำให้ความจริงที่มันซับซ้อนกว่านั้นถูกย่อยลงมาจนกลายเป็นความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนไปในที่สุด เรื่องราวของแผนที่ลิ้นเนี่ยนะครับ มันให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องของการรับรสซะอีก มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับความรู้และความเชื่อบ้าง เรามาดูกันครับ สไลด์นี้สรุปทุกอย่างได้ชัดเจนมากครับ ด้านซ้ายคือความเชื่อเดิมๆที่ว่า ลิ้นแบ่งโซนรับแค่ 4 รสชาติ ส่วนด้านขวาก็คือความจริงที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้ว นั่นก็คือ ลิ้นของเรารับรสพื้นฐานได้ 5 รสในทุกพื้นที่ และจมูกคือผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้เกิดรสชาติที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ เรื่องนี้สอนให้เราต้องรู้จักตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆที่เคยรับรู้มาครับ คือไม่ต้องไปโกรธคุณครูสมัยเด็กนะ เพราะนั่นก็คือข้อมูลที่ดีที่สุดในยุคนั้น แต่เรื่องนี้ก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่เราเชื่อ เพียงเพราะว่าเขาเล่าต่อๆกันมา โดยที่เราไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย ดังนั้นครั้งต่อไปที่ได้ทานอาหารอร่อยๆเนี่ย ลองสังเกตการทำงานร่วมกันที่มันมหัศจรรย์ของลิ้นกับจมูกดูนะครับ แล้วเราจะซึมซับความอร่อยที่มันซับซ้อนกว่าที่เคยเข้าใจ ว่าแล้วก็ทานให้อร่อยนะครับ